ทำไมล่ะหมิว
หนึ่ง คุณชายกระเบนนั่นน่ะเขามีคุณปากเจอคุมอยู่ทุกกระดิก เขามุ่งหมายอะไร เราเป็นผู้หญิงด้วยกันรู้ ก็ไม่ควรไปแย่งเขา
แม่โวย
ข้อสอง ถ้าหมิวแต่งงานกับเขา ก็หมายความว่าเขาต้องจ่ายให้หมิว20 ล้าน กลายเป็นว่าหมิวเห็นแก่เงินเกินไปอีก
อะไรถึงอ่าน
แล้วก็สาม ถ้าหมิวคิดจะแต่งงานคนที่แต่งงานด้วยคือ
อ้าว
ก็หมิวบอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วอ่ะ อ๋อ คุณชายกระเบนมา ยู ขอตัวก่อนนะคะ
เขาพูดไปตามภาษาเด็กๆ เขายังไม่รู้ว่าอาวัตรักกับแม่ของเขา
คุณพิมพ์ไม่ยอมบอกให้ใครรู้เรื่องของเราสักทีนี่ครับตา
พิมพ์กลัวว่าจะทำร้ายความรู้สึกของเขาค่ะคุณพ่อใจอย่างนี้แล้ว พิมพ์ไม่มีทางที่จะแย่งนิวัฒน์จากลูกได้เลย
ผมรักหมิวเหมือนลูกนะ เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
จนเดี๋ยวนี้หอยเท่าอย่าให้พูดเลยวะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราต้องแก้ปัญหาไป ทีละขั้นตอน ขั้นแรกปากเจอไม่ใช่เลขาของคุณชายนั่นก่อน ต้องมีใครในที่นี้คนยอมเสียสละตัวเองให้แก่คุณปากเจอนั่นแหละ
ไม่ใช่ปากเจอครับ บุษบาครับบุษบา
ผมก็เผลอเรียกตามยายหมิวเข้า
เสียสละตัวเองยังไงฮะคุณตา
อ้าวก็เสียความบริสุทธิ์ให้เขา โถ่ ยร้องอย่างตัวเองบริสุทธิ์เต็มเป็นอย่างนั้นแหละคุณชาย
เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันคุณชายเวอร์ครับ
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนฮะโทษครับ
ตาไหม
คุณชายเซอร์ ก็เพื่อกันคุณบุษบาออกไปจากชีวิตคุณชายสิ ยายหมิวจะนำนี้ออกไป
แล้วคุณตาว่าใครเหมาะล่ะ
ตัดคุณชายออกไปคนเพราะเป็นต้นปัญหาก็เหลือ
ก็คุณตาไงฮะ
เออใช่ใช่แล้วคุณตา
ไม่ได้ ตาปลดเกษียณไปนานแล้ว ให้เด็กมาดูถูกไม่ได้แล้ว
นี่วัดจะเหมาะที่สุดขอรับ ลำสันบึกบึ้นสมเป็นพ่อพันธุ์
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ผมทำลายน้ำใจผู้หญิงอีกคนนึงไม่ได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงที่เป็นลูกสาวฉัน
แม่ ไม่เหลือ
ฮะ
อืม
เพื่อเห็นแก่ความสุขของเจ้านาย นกน้อยยอมเสียความบริสุทธิ์ด้วยความเต็มใจขอรับ
สวัสดีน้องสาวผิวขาวงามผ่องพรรณดังสวรรค์ลงมาแต่ง แสงตะวันผ่านไปแสงตะวันผ่านมาพาให้อายฝันละเมอ เสิงน้องสาวเข้ามาเสิงน้องสาวเข้ามาจงอย่าได้ระอา จงอย่าได้เอียงอายให้ผู้ชายบ้านไกลให้ได้ซื่นอุรา ลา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  ลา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  สวัสดีน้องสาวผิวขาวงามผ่องพรรณดังสวรรค์ลงแต่ง แสงตะวันผ่านไปแสงตะวันผ่านมาพาให้อายฝันละเมอ เสือเข้ามาเสือน้องสาวเข้ามาจงอย่าได้ระอา จงอย่าได้เอียงอายให้ผู้ชายบ้านไกลให้ได้ซื้อปุรา ให้ได้ซื้อปุรา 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 ซื่นบ่ แม่
นกน้อย ไปหาฟืนมาก่อไฟก่อนข้ามไป
ขอรับ
คุณค่ะ
คืนนี้หนาวนะ ทำยังไงถึงจะได้เพื่อนนอนสักคน
เข้าไปนอนกับบุ๋มสิคะบุ๋มก็หนาวเบียดเบียดกันหน่อยอุ่นดีนะ
นอนแบบเพื่อนนะ
อ่ะเพื่อนก็ได้
ดีเหมือนกันฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อะ
เดี๋ยวนกน้อยเห็นผมเข้าไปในเต็นท์บุ๋มบุ๋มก็เสียหายสิ
เสียก็เสียไปสิบุ๋มไม่เห็นแคร์หรอกอยากเสียอยู่แล้ว น่านั่น
ไม่ดีมั้ง
เอางี้ก็ได้ดึกๆอะนกน้อยหลับแล้วบุ๋มจะเข้าไปนอนในเต็นท์คุณชายเองดีมาก
นอนอย่างเพื่อนนะ
เออเพื่อนก็ได้ จะได้แล้ว
อ่ะตกลง
<laughs>
จะไปไหนแล้วไง
คุณชายขาสร้างความอบอุ่นให้เพื่อนหน่อยสิคะเพื่อนหนาวว่ะ
ได้สิจ้า
ดี เฮ้ยเนี่ยนกน้อยเขาไม่เป็นผู้ชายตั้งเมื่อไหร่
เปลี่ยนกันแต่หัวค่ำแล้ว ผู้ชายกลัวผีขอนอนเต็นท์กลาง มาสร้างความอบอุ่นให้กัน
อย่าว่านกน้อย จะไม่เล่นนะนี่
เอานะไม่ได้ฉันเล่น
อย่าสิจะไม่เล่นด้วยอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอา
ลองเล่นดูหน่อยเล่นกันสองสนุกดีออก
ไปสิไปสิ
ดีสิ
อย่าสิ เอาเล่นก็เล่น เลยทำเลย
อย่าสิเห็นมากดีมาก กระผมขอประกาศข่าวให้ทราบทั่วกันขอ กระผมกับคุณบุษบาเข้าพิธีมงคลสมรสกันขอ
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
อะไรกันรวดเร็วถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ขอรับกระผมทราบว่าการเสียความบริสุทธิ์นั้นเป็นความสุขอันประเสริฐกว่ารักษาความบริสุทธิ์ไว้เป็นไหนๆ
บ้าสิพูดไม่ได้นะ รีบเปื่อย
ขอแสดงความยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณนกน้อย
ขอบคุณ
คุณบุษบา ยินดีจริงๆค่ะ
เดี๋ยวนกน้อย ตอนนี้มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ ค่าในหน้าค่ารับสินบนค่าอะไรต่อค่าอะไรอีกอะฮะ
เจ็ดขอรับ
7 ล้านเหรอ
โอ้โห7 ล้าน
ขอรับกระผม
เอ้าฉันให้อีก3 ล้านเป็นของขวัญวันแต่งงาน จะได้ครบ10 ล้านไงดีไหม
เป็นพระคุณอย่างยิ่งขอรับคุณชายพระคุณของคุณชาย จะรึกไว้ในส่วนลึกของใจนกน้อยจนชั่วชีวิต
เวอร์เกินเวอร์เกินไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
สรุป
แต่